เมื่อผมเล่น Dead by Daylight ครั้งแรก ที่พำนักของแม่ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวสิ เอ๊ะเหมือนจะได้ยินเสียงใกล้ๆ โอ้ไลฟ์วันนี้ก็ไลฟ์มาตอนช่วงสายๆก็ไลฟ์ครับวันนี้ มีเครื่องที่ซ่อมอยู่ใกล้ๆนี้ปะ อ๋อเจอแล้ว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 อยู่ข้างบน พังไปก่อน เอามันไม่เห็นทะลุเลยวะ เฮ้ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วอันนึงเลยเหรอ โอ้ถ้าไปเรียนก็ อ๋อนี่ต้องกดค้างมั้ง โดน อาจจะเป็น The Nurse ที่อ่อนที่สุด ล้มหนึ่ง ล้มหนึ่ง แบกไปวางก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยใคร มันทำอะไรใครมันส่องไฟใส่ใครมันส่องไฟใส่ ฮัลโหล เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนั้นคืออะไรอะ เสร็จแล้วเหรอเครื่องหนึ่งโคตรไวเลย อะไรดิ มีแบบผู้เล่นใหม่อะไรอย่างงี้ไหม โดน โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ปะ เฮ้ยมีอะไรวะเนี่ยสโมกเหรอ เฮ้ยมีควันด้วย มีควันด้วย นี่ โอ้โห อาจจะเป็น ใช่ใช่ใช่คล้ายเลยครับ เราจะเป็นผู้ล่าที่อ่อนที่สุดใช่ไหม เย้ใจเย็นได้เปล่า เป็นผู้ล่าที่อ่อนที่สุดใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วเขาเหลือ3อันตอนนี้เราก็ อะไรวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผู้เล่นใหม่ โอเค โอ้แล้วมาเดินใกล้ๆอย่างนี้ เดินใกล้ๆแบบนี้ โดนหนึ่ง เฮ้ยจะเสร็จแล้วเหรอ ใจเย็นได้ปะ เก่งเกินนี่ผู้เล่นใหม่นะเว้ย โดน อุ้ยโดนจุก โดนจุก เฮ้ยเหลือ2อันแล้ว ใจเย็น หน้าจอดำๆคือไหนนะครับ หน้าจอดำๆคือตรงไหนนะ ตอนนี้เราพุ่งไปเหรอ เหมือนเราจะติดเหนื่อยล้านะที่เราพุ่ง อ๋อน่าจะเป็นติดเหนื่อยล้าครับแบบเหมือนติด ฐานะอุ๊ยเปิดจะหมดแล้วเนี่ย มันเหลืออันเดียวแล้วเนี่ยทุกคน เดี๋ยวนะ แมปมันกว้างเกินหรือเปล่า อันนี้ทำได้แล้วได้อะไร แป๊บนึงนะ ซ่อมอยู่ไหนกันวะ บนบ้านเหรอ ไม่ใช่บนบ้านเว้ย มีฝั่งนี้อีกเหรอ เจอแล้วครับเจอแล้วครับ เอ้ยเสร็จแล้ว ใจเย็นเรามาทำอะไรใครไม่ได้เลย ขอหนึ่งคนแล้วกัน โอ้ยมืดตึบมืดตึบ ชิด เก่งกันเกิน โอเค ได้คนหนึ่งก็ยังดีเอา ขอบคุณครับ เฮ้ยจะถึงแล้วเฮ้ยเราแพ้แล้วเนี่ยเขาออกหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้เราเข้าไปในนี้ไม่ได้เขาออกไปหมดแล้วครับ จบ จบ โอ้ จบ จบแล้วเราแพ้แล้วโคตรไว เก่งเกิน ก็จบไปแล้วนะครับกับเกมแรกขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ